เวิร์คแป๊บนึงนะตอนแรกอ่ะมีแต่ลมกันหลังเนี่ยน้ำลายมาเพียบเลยมันหกเพิ่งถูบ้านอีกแล้วเนี่ยเพิ่งถูบ้านอีกแล้วเนี่ยป้าช่วยสให้ด้วค่ะช่วยไว้ดึงอันนี้ออกก่อนเจ๊ต้องดึงอันนี้ออกก่อนได้เป็นสี่อันนี่นี่มันมีมันมีตรงไหนนี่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 แกะต้องแกะตรงนี้ออกต้องให้เปิดอยู่มันเย็

เวรอยปลาก่อนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงว้าวว้าวตั้งนะตอนแรกอ่ะมีแต่ลมมีแต่ไงเ่ีบยน้ำลายมาเพียบเลยปดไฟเปิดไฟเปปดไฟให้หมดก่อนซิปิดไฟหมดก่อนอ้าวมาจุปาก่อนมาจุปาก่อน ระวังเค้กล่วงอะเคนหย่อะเจ๊อวยพรปาเจ๊ก่อนเราค่อยน้องเ <c oughs> จ๊อวยพรปากระภพาพร่างกายแข็งแรงปวดขาไปทั่วนะอ่ะเราปูปูมาสิปูมา Happy birthday to you โอเค อู่บ้านร่างกายแข็งแรงรันะอูบ้านเองเออโอเครักนะมีความสุขนะพ่อาเออสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเอจีกินผิดอันนี้ดูแววช้อนมามันเป็นเค้กไอติมแบบน้ลายลูกมันหกเพิ่งถูบ้านอีกแล้วเนี่ย